สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราก็มาต่อกับเกม Cell of Empireo กันต่อนะคะ งั้นทิ้งเคียวเอาไว้ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเกะกะ ว้าว ใครเป็นคนสร้างบันไดนี้ขึ้นมากันนะ และทำไมกัน คุณคงจะเดาได้ใช่ไหม แต่พอคิดว่ามันมีอะไรอยู่ใต้กระถางต้นไม้แบบนี้แล้ว ฉันไม่อยากจะเห็นมัน ไม่อยากเห็นเลย ฉันกลัวการที่จะต้องมารู้ความจริง นั่นคือสิ่งที่คุณคิดใช่ไหม คุณคือฉันที่ไม่ใช่ฉัน และบางสิ่งที่เคยเป็นตัวฉันก็ได้กลายเป็นคุณ เพราะแบบนั้นคุณก็เลยมีอยู่ เป็นคุณที่อยู่ในตอนนี้ จะไปข้างหน้ามันก็ง่ายได้ ทั้งหมดที่ต้องทำก็คือก้าวต่อไปข้างหน้า แต่ว่าเตรียมใจเอาไว้แล้วหรือยัง เตรียมใจที่จะอธิบายไปแล้วหรือยัง คุณอาจจะอยากช่วยเหล่านักแสดงที่คุณได้ลากเข้ามาในเรื่องราวนี้ แต่ว่าคุณจะสามารถไหลไปตามบทบาทได้จริงๆเหรอ คุณหลงลืมเพื่อนๆของตัวเองไปแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะในมือของคุณ คุณเอาแต่พยายามจะช่วยเหลือตัวเองเอาไว้ คุณคิดว่าตัวคุณน่ะ จะมีคนที่คุณยอมสละชีวิต เพื่อที่จะช่วยเหลือเอาไว้เหรอ คุณคิดว่าคุณอยากจะปกป้องพวกเขาเหรอ ฮะ แน่นอนแหละว่าไม่ ก็แค่ทิ้งพวกเขาไปให้พ้น ไม่ว่ามันจะจบแบบไหน คุณก็จะยังรอดต่อไป มันไม่เป็นไรหรอก เชื่อในตัวเองเอาไว้สิ และเชื่อในตัวฉัน นี่น่ะไม่ใช่บทพิสูจน์ที่พวกเราจะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ มันเป็นสิ่งที่พวกเราควร ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่พวกเราล้มเหลว พวกเราก็จะไม่ยอมแพ้ อ๋อ นี่มันเหมือนกับที่เห็นในตึกหลัก ตรงที่มีทางลับซ่อนอยู่ งั้นถ้าเราวางไบเบิลเอาไว้ก็น่าจะปลดล็อกได้สินะ อืม ดูเหมือนจะได้ผล เยี่ยมเยี่ยม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไบเบิลกลับ อ๋อ ดูเหมือนว่าจะยังเปิดอยู่แฮะ จะไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหม ที่ไหนนี่ โอ้โห หนังสือเพียบ A B A B C B C D C D E D ดันเต้ยังจบบทกวีด้วยคำว่า สเตลล่า เหมือนรหัสเลย การสั่นพ้องของเซลล์เอมพีเรียน เขาพูดถึงการสั่นพ้องของตัวเซลล์เอมพีเรียน ซึ่งมันจะเกิดจากบุคคลที่มีอะไรลักษณะ หรือการกระทำที่คล้ายกัน พลังในการฟื้นฟูของเซลล์เอมพีเรียน ไม่ว่าจะพยายามรักษายังไง บาดแผลจากสัตว์เลี้ยงที่ฉันรัก รอยข่วนจากแมวก็ยังหลงเหลืออยู่ เพราะว่าบาดแผลนั่นน่ะ มันสลักลึกลงไปในความทรงจำของฉัน มันเป็นบาดแผลที่สำคัญที่ฉันจะไม่มีวันให้มันลางหายไป เป็นส่วนหนึ่งของเซลล์ฉันไปแล้ว นี่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของฝันร้าย แต่เป็นจุดจบของความฝันอันแสนสงบสุข ทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเอมพีเรียน โดยการวิเคราะห์จากคลื่นสมอง ในตัวของสิ่งมีชีวิตเอมพีเรียนนั้นจะมีการระลึกถึง origin ตัวต้นแบบ เซลล์ที่เป็นตัวให้กำเนิด Origin กับสิ่งมีชีวิต Empyrean นั้นมีเจตจำนงและความตั้งใจของตัวเอง ปกติแล้ว ปกติเซลล์ Empyrean ที่อยู่ในภาชนะ หรือเป็นตัวที่ควบคุมภาชนะ มันก็จะมีเจตจำนงของตัวเอง แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าจะถูกสั่งโดยร่างภาชนะนั่น หรือว่าจะไปเคลื่อนไหวของมันเอง มีพูดถึงเซลล์ X เซลล์ Y อีก งั้นก็หมายความว่าภาพ vision ที่พวกเราเห็นเนี่ย เป็นผลพลอยได้มาจาก Father Astori อย่างนั้นเหรอ ถ้าเราสามารถพิสูจน์ทฤษฎีนี้ได้แล้วเราก็ ก็คงจะเป็นตอนที่ผู้สืบทอดของ Father Astori Origin Alpha นั้นเสร็จสมบูรณ์ จะได้เห็นสภาพของ Origin Alpha ผู้สืบทอดของ Origin ว่าจะเป็นยังไง เอ๊ะ ฮะ มีอะไรตกลงมาจากไฟล์นี้ด้วย เอ๊ะ ซีดีเหรอ ไม่ใช่แค่นั้นนะ เป็นซีดีที่เขียนได้ หนึ่งเก้าเก้าแปดจุดศูนย์สอง คาซึเอะ ซีรีส์รายงานของเอโนโมโตะ คาซึเอะ ต้องหาที่เล่นแผ่นอีกไหม โอ้ นี่มันเกือบหลุดเลยนะเนี่ย อืม ที่นี่ น่าจะเป็นชั้นกุหลาบนะ ดูจากพื้นที่แล้ว แต่ไม่ยอมเขียนบอกเลยว่าเป็นห้อง มีห้องอะไรมั่ง ต้อง S rank ทำไมล่ะ ทำไมมือของฉันมันถึงได้สั่นขนาดนี้ นี่ นี่มันอะไรเนี่ย อะ เธอคือมหาสมุทรสีน้ำเงินอันกว้างใหญ่ และฉัน คือ ในความทุกข์ทรมาน แต่ว่าถ้าตามบทแล้วมหาสมุทรมันก็ต้องเป็นปลา อ่า ฉันคือปลาในความทุกข์ทรมานของแท้งนี้ กับดักที่แสนหอมหวาน ฉันควรที่จะเป็นผู้โง่เขลาที่อุทิศตนเหมือนดัง เช่น สีหิมะขาว น่าจะเป็นดอกกุหลาบ ถึงเธอผู้เป็นที่รักของฉัน ฉันขอมอบบทเพลงด้วย ออร์แกนอันนี้น่าจะเป็น ออร์แกนอวัยวะ หรือออร์แกนที่เป็นเครื่องดนตรี แต่น่าจะเป็นอันนี้นะ และดวงดาว ใช่เปล่า ใช่ เปิด เปิดแล้วเหรอ อะไรล่ะ อันนี้ดูเหมือนกับ เข็มฉีดยาเลย แล้วก็มีตัวยาให้ฉีดด้วย ฮะ หมายเลข อี สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เป็นยาระงับเซลล์ที่เขียนในรายงานนี่ หนึ่ง สอง สาม ดูเหมือนต้องเอาไปฉีดสินะ ตะกี้นายพูดว่าอะไรนะ ฮารุกิคุง ก็ไม่รู้ว่าใครสร้างขึ้นมาหรอก แต่ว่าต้องเอาเก็บไปด้วย และยังต้องคิดหาทางออกไปจากที่นี่อีก แต่ดูเหมือนยังไปได้สวยอยู่ จะยอมแพ้ไม่ได้ พวกเราทุกคนจะต้องออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยให้ได้ รวมถึงอิโซอิด้วย มีหลายอย่างเลยที่อยากจะถามหมอนั่น หลังจากนี้อะนะ อ๋อ มีอยู่สิบโดส เอ๊ะ เธอคงกำลังสงสัยว่าทำไมเธอถึงได้มองเห็นฉัน โดยที่ไม่ได้ใช้ vision chip ใช่ไหม ใช่ มันง่ายๆเลย เพราะว่าฉันก็คือ vision ของนายไงล่ะ ฉันไม่ใช่เขา ฉันก็คือนาย เพราะงั้นอย่าปฏิเสธอะไรเรื่องนี้ ฟังฉันเอาไว้ ฉันคือส่วนหนึ่งของนาย เป็นตัวนายที่นายพยายามเมิน ตอนนี้ ความจริงที่นายพยายามหันหน้าหนี เป็นสิ่งที่กวนใจนายอยู่ใช่ไหม ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป นายจะไม่สามารถคงความเป็นตัวเองเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้น ฉันจะขอถามนายดีๆ ถึงนายจะดีใจที่สามารถใกล้จะออกไปจากที่นี่ได้แล้ว แต่ว่า แค่การออกไปจากที่นี่และมีชีวิตอยู่เนี่ย มันพอแล้วเหรอสำหรับนาย มีอะไรอย่างอื่นอีกที่นายยังไม่ได้ทำใช่ไหม มันมีอะไรอย่างอื่นที่นายยังต้องทำอยู่ใช่ไหม ที่ฉันอยากจะถามก็มีเท่านี้แหละ ไม่สิ มีอีกเรื่องนึงที่นายควรจะเก็บเอาไว้ใส่ใจ ก้าวต่อไปหลังจากนี้ นายจะหันหลังกลับไม่ได้อีกแล้ว เพราะงั้นเตรียมใจเอาไว้ให้ดี ถ้านายยังไม่แน่ใจ งั้นจนกว่าจะก้าวไปข้างหน้าตรงนั้น จนกว่านายจะหันหลังและเลือกอีกทางหนึ่ง ฉัน ฉันคิดว่าฉันช่วยชินาโนะได้ หรือฉันคิดว่าฉันควรจะปล่อยชินาโนะเอาไว้ ฉันจะช่วยชินาโนะ ทำไมฉันถึงได้คิดแบบนั้นกันนะ ไม่สิ มันน่าจะมีหนทาง ฉันก็ไม่ได้พูดแบบที่ไร้เหตุผลหรอกนะ สำรวจที่นี่มาฉันก็ได้รู้อะไรหลายอย่าง ในนั้นจะต้องมีเบาะแสอะไรสักอย่างอยู่บ้างสิ Review the fact ก่อนอื่น ดูสถานการณ์ในตอนนี้ มาดูกันก่อนว่าเท่าที่ฉันรู้มันมีอะไรบ้าง ค่าสติอีก ทั้งหมดนี้เริ่มมาจากการหลบหนีของ Origin Beta และที่ฉันรู้มา มันก็ชัดเจนเลยว่ามาจาก สิ่งที่ชินาโนะพูด ข้อมูลของสตาฟ ข้อมูลในห้องแลบ ใช่ มันถูกเขียนเอาไว้ด้วยโน้ตที่เปื้อนเลือด วันที่ สิบหก มีนา Origin Beta หลบหนี สิบหก มีนา อืม วันจันทร์ใช่ไหมนะ ต่อมา Origin Beta หลบหนีก็เพราะ ตอนนั้นเขาเรียกกันว่าหมาบ้าจู่โจมในสวน โอ จี ไอ ตอนนั้นชินาโนะก็น่าจะถูกทำร้ายด้วยเหมือนกัน และสิ่งที่พิสูจน์เรื่องนี้ก็คือ บันทึกของ Origin สิ่งที่คาโน่พูด หรือว่าสิ่งที่ชินาโนะบอก ใช่แล้ว ตอนนั้นน่ะ เขาบอกว่ามีคนมาที่จะลักพาตัวเขา และพูดถึงเรื่องของคดี โอ จี ไอ นั่นแหละ รู้สึกเขาจะบอกว่าที่สวน โอ จี ไอ น่ะ ชินาโนะไปเกี่ยวพันกับที่นั่น ตอนนั้นเขาอยู่ที่โตเกียว ที่นั่นยังมีเหยื่อคนอื่นอยู่อีก คนที่ถูกเข้าใจผิดคิดว่าจะเป็น Origin Beta คนต่อไป และที่ฉันรู้ก็เพราะว่ามาจาก เอช ดี ดี Recording ใช่ ถูกแล้วล่ะ คาโน่เรียกเขาว่าฟุรุโตะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นแบบนั้น จริงด้วย เขาบอกว่าเขาออกมาเดินเล่น และมีหมาดำทำร้ายผู้คน เขาบอกว่ามันทำร้ายผู้คน แต่เขาไม่ได้บอกว่ามันทำร้ายเขา เขาแค่บอกว่าเขาสัมผัสของเหลวสีดำ และจากนั้นชินาโนะก็หายตัวไป หลังจากคดีในตอนนั้น เอ่อ กี่วันนะ เจ็ดวันปะ ใช่ เจ็ดวัน แล้วเขาก็ถูกค้นพบอยู่ที่สถานีนาโกย่าของคาชิไบ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มีนา แล้วเขาหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า โอ้ย <laughs> ทำไมเราต้องมา ก็ชิฮารุฮารุกิคุงเขาเป็นนักสืบเข้าใจอยู่แต่ความทรงจำพวกนี้แทบจะเลือนลางไปหมดแล้วนะเนี่ย หลายบทจัด และจากนั้นชินาโนะก็มาอยู่ที่สำนักงานของพวกเรา แต่ว่าเขาถูกลักพาตัวไปโดยพวก เอ็ม พี ดี โอ พวกนั้น ฉันรู้มาจากโอโตวะนี่ใครนะ <laughs> อ๋อ โอโตวะก็คือรุ่ยเพื่อนของฮารุกิไง แต่ว่าโอโตวะไม่รู้นี่ เฮ้ย ไม่ใช่โน้ตนั่น มันน่าจะมีหลักฐานแต่ว่า เขาบอกด้วยตัวของเขาเอง อ๋อ เขาถูกลักพาตัวไปโดยสมาชิกของที่นี่ และคราวนี้พวกเราก็อยู่นี่แล้ว มันก็น่าจะผ่านเลยเที่ยงคืนมาแล้ว แต่ฉันรู้เรื่องนี้ก็น่าจะก่อนช่วงเที่ยงของวันที่ แปด เมษากับคาโน่ และมันก็เป็นแบบนี้สินะ เอ่อ พ- พอพยายามเอาชิ้นส่วนทุกอย่างมารวมเข้าด้วยกันแล้ว ปวดหัวชะมัด ต้องค่อยๆหายใจละ เอาละต่อไป เขียนบทสรุป เอาข้อมูลที่ได้ในตอนนี้มาดูซิว่าตอนนี้เป็นยังไงอยู่ ชินาโนะถูกออริจินเบต้าเล่นงานหรือก็คือโปจิ แต่ว่าเจ็ดวันหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะต้องมีเหตุผลที่เขาไม่ตายเหมือนกับเหยื่อคนอื่นๆที่ถูกทำร้าย และเหตุผลนั้นก็คือ ออริจินเบต้าชอบเขา เขาสามารถปรับตัวได้เร็ว มีบางอย่างมามีบางอย่างมาขัด เออ เขาปรับตัวกับเซลล์ได้ หลังจากที่โดนเบต้าเล่นงานเหรอ ไม่ใช่ ฉันไม่รู้เรื่องนั้นหรอกนะ แต่ว่าพฤติกรรมของเบต้าเนี่ย เบต้า ครั้งหนึ่งเบต้าเล่นงานชินาโนะ แต่ว่าเหมือนว่าจะถูกหมามาขัดจังหวะ อ๋อ และหมานั่นก็เป็นหมาชิบะ และในตอนนั้นออริจินเบต้าก็ต้องปะทะกับหมาตัวนั้น เหมือนว่ามันจะได้รับบาดเจ็บสาหัส เพราะงั้นมันก็เลยเปลี่ยนภาชนะ เรารู้มาจากข้อมูลที่อ่านในห้องเกี่ยวกับเรื่องการสั่นพ้องของเซลล์ ซึ่งหมายความว่า host ตัวต่อไปของเบต้าก็คือ ไม่ มันเป็นอะไรที่ใกล้กว่านั้น ก็ไม่แน่ใจนี่นา มันต้องเป็นหมาชิบะแหละ แต่ว่าเราไม่แน่ใจ ตัวต่อไปต้องเป็นหมาชิบะ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นหมาทั้งคู่อยู่แล้ว แต่มันดูเหมือนจะเป็นไม่ได้สวย Origin Beta ใช่แล้ว มันถูกตำรวจยิงเข้า ก็คงจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเบต้าถึงต้องเปลี่ยนภาชนะไปที่หมาชิบะ สุดท้าย Origin Beta ก็ไปลงที่ชินาโนะ ซึ่งหมายความว่ามันทนอยู่ในร่างของหมาชิบะไม่ได้ และเหตุผลนั่นก็คือ ถูกยิงเหมือนกัน มันได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเบต้า หรือเปล่า มันเกือบตายอย่างนั้นเหรอ ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นในตอนนั้นเบต้าก็ไม่น่าจะต้องพยายามเอามันมาเป็นร่าง host สิ มันต้องมีอย่างอื่น อ๋อโดนทั้งคู่ ใช่ ตำรวจน่าจะเข้าจัดการยิงทั้งคู่ด้วยเหมือนกัน ถึงใจจริงตำรวจก็อาจจะพยายามยิงเบต้านะ หลังจากนั้นคิดว่า Origin Beta น่าจะออกจากมาชิบะไปสิงร่างชินาโนะแต่ทำไมชินาโนะไม่หนี และทำไมเขาถึงได้รับเซลล์ขึ้นมาแบบง่ายๆอย่างนั้น เบาะแสก็คือ บาดแผลของชินาโนะน่าจะเป็นบาดแผลนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบาะแสอยู่ในโทรศัพท์เก่าสิ นี่ไง ใช่ password ของมือถือก็คือทีน่า หมาชิบะที่เขารัก และบาดแผลนั่นที่มันไม่ยอมหาย การสั่นพ้องของเซลล์น่ะไม่ใช่แค่กับคนเท่านั้น มันยังเป็นระหว่างสิ่งมีชีวิตที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้น ซึ่งก็หมายความว่าหมาตัวนั้นมันสำคัญกับชินาโนะมากๆ เพราะแบบนั้นมันก็เลยปกป้องเขา และเพราะแบบนั้นชินาโนะก็เลยไม่ได้หนีไปตัวคนเดียว ตอนนั้นฟุรุโตะเขาก็โชคร้ายแหละที่บังเอิญมาเจอเรื่องนี้ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ Origin Beta เขาแค่บังเอิญไปสัมผัสกับของเหลวสีดำที่เบต้ามันสร้างขึ้นมาในช่วงจังหวะนั้น และในตอนนั้นเขาก็ติดเชื้อมาจากเซลล์ของ Origin Beta และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเขา กลายเป็นปีศาจหรือกลายเป็นเบต้าอีกตัว ได้รับความทรงจำของเบต้ามา ใช่ บางทีเขาก็น่าจะได้รับการ adapt มาจากผู้สืบทอดของ Origin Beta ยังไงก็ตามเกี่ยวกับ vision พวกเนี้ย เพราะว่าข้อมูลและความทรงจำสามารถสืบทอดส่งต่อกันไปได้ ใช่แล้ว คนที่ชื่อว่าฟุรุโตะไม่ได้สืบทอดเบต้ามาด้วยตัวเอง แต่ว่าเขาก็ได้รับการถ่ายโอนเซลล์มาสู่ตัวเขา ประเด็นหลักก็เหมือนกับพวกเรานั่นแหละ เขามีการพัฒนาของเซลล์ ถึงจะเดาไม่ออกว่าทำไมเขาไม่ใช่เบต้า แต่เขาก็แค่มีความทรงจำส่วนหนึ่งของเบต้าเท่านั้น ชินาโนะได้หลบหนีจากผู้คนของที่นี่และตำรวจแล้วก็หายตัวไป จากนั้นทำไมชินาโนะถึงได้มาปรากฏตัวอีกครั้งที่นาโกย่า มันเป็นระยะทางที่มากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะ เป็นความบังเอิญหรือว่าเขาจำสำนักงานได้ เขากำลังหาบางสิ่ง หรือเปล่า ใช่ เขากำลังหาบางอย่าง หรือถ้าพูดให้ถูกก็คือ หาคนบางคน นายนั่นเอง คือฉันนั่นเอง เพราะว่าออริจินมันสั่นพ้องเรียกหากัน และในขณะเดียวกัน ฉันก็จำเขาได้ด้วยเหมือนกัน พอมาคิดดูแล้ว ในช่วงนั้นฉันก็เริ่มฝันอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกัน ตอนที่ชินาโนะมาน่ะ และเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้น เหมือนกับฉันไม่ใช่เป็นตัวของตัวเอง เหมือนกับฉันรู้บางอย่างที่ฉันไม่ควรจะนึกออก ถึงมันจะพลาดเบลอก็ตาม แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งที่ก้องอยู่ในหูของฉัน ออกมาจากปากของฉัน วิสัยทัศน์ที่ตามหลอกหลอนตัวฉัน เพราะอะไรคนพวกนี้ถึงจำฉันได้กัน เพราะว่าฉันมาที่นี่ เมื่อนานมาแล้ว นานเกินกว่าที่ฉันจะรู้ เซลล์จากออริจิน ฮัสโทริฮาจิเมะ ได้ส่งต่อมาที่ตัวฉัน ไม่สิ ตัวฉันก็รู้ แต่ว่าฉันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลยสักทีเดียว ฉันกลับมาที่นี่ กลับมาที่นี่เพื่อช่วยชินาโนะ เพราะว่าฉันกับเขาสันพ้องกัน ใช่ เป็นแบบนั้นแหละ ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมด ข้อสองกับข้อสามเนี่ย ถึงมันดูเหมือนจะคล้ายกันแต่ก็ไม่เลยนะ เพราะว่าข้อสองคือการปฏิเสธว่า ตัวเราไม่ได้มาช่วยชินาโนะเพราะว่าสั่นพ้อง แต่ว่าก็ปฏิเสธเรื่องอื่นๆทั้งหมดด้วย ส่วนข้อที่สามคือ เราไม่ได้มาช่วยชินาโนะแค่เพราะว่าความสั่นพ้อง แต่ก็ยอมรับว่าสั่นพ้องด้วย ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้นทั้งหมด ฉันอยากจะช่วยชินาโนะ นั่นคือความตั้งใจของฉัน ถึงจะมีความตั้งใจจากเซลล์ในร่างกายของฉันด้วยก็ตาม แต่การเลือกจะทำแบบนี้มันเป็นความตั้งใจของฉันเอง ฉันอยากจะเชื่อแบบนั้น ชินาโนะไม่ได้อยากจะทำร้ายฉัน หรืออยากจะทำร้ายฉัน เขาไม่ได้อยากจะทำร้ายฉัน เขาไม่ได้อยากจะทำร้ายฉัน ถึงอย่างนั้นเขาก็อาละวาดขึ้นมา ทั้งหมดที่เขาอยากจะทำจริงๆก็คือ ปกป้องฉัน หรือว่ากินฉัน ใจเย็นนะ คงไม่ถึงขั้นกินหรอก แต่ว่าน่าจะอยากปกป้อง ถ้าส่วนหนึ่งของชินาโนะเขามีทีน่าอยู่ ทีน่าก็คงอยากจะปกป้องคนที่เขารัก ผมจะปกป้องคุณอาโต้ บอกขนาดนั้นแหละ <laughs> เขาแค่อยากจะปกป้องฉัน เหมือนกับที่ทีน่าอยากจะปกป้องเขา และในตอนที่เขากลายเป็นปีศาจก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องนั้น เขาแค่อาละวาดเพราะว่าอยากจะช่วยฉัน จนเป็นบ้าเป็นบอ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นภาชนะใหม่ของเบต้า ถึงแม้ว่าเบต้าจะควบคุมเขาก็ตาม แต่ยังไงความรู้สึกอยากจะปกป้องของชินาโนะก็ยังเป็นของเขาอยู่ดี เขายังจำทีน่าได้ ชินาโนะยังมีความทรงจำเลือนลางเกี่ยวกับหมาที่เขารัก ทีน่า และเพราะแบบนั้นเขาก็เลยอยากจะปกป้องอะไรสักอย่าง เหมือนกับทีน่า มันเป็นเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งที่ทำให้ชินาโนะยังเป็นตัวเอง และเศษเสี้ยวชิ้นนั้น ก็หยุดเขาจากการกลายเป็นเบต้าโดยสมบูรณ์ ซึ่งก็หมายความว่าชินาโนะยังไม่ใช่เบต้า ถ้าเราสามารถควบคุมเซลล์ได้แล้วเราก็ ยังหรอก ใช่แล้ว ฉันช่วยชินาโนะ อ๋อ ใครโทรมาขัดจังหวะ ฮะอ๋อ เออ มีสายแฮะ สายหยุดไปแล้วด้วย มีคนโทรเข้าเครื่องของอิโซอิเหรอ ใครเนี่ย ไม่สิ แล้วทำไมถึงได้มีสัญญาณที่นี่ด้วยล่ะเนี่ย จะโทรกลับไปก็ได้แหละ แต่ ขออยู่อีกนิดนึงแล้วกัน ลองไปสำรวจที่อื่นต่อดีกว่า ฮ่ากัดกร่อนก็ลดลงไปด้วย ก็สำหรับ Cell of Empireo ในวันนี้เราขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ย น่าเสียดายที่เราเข้ารูท A ก็เลยอาจจะไม่สมบูรณ์ เอาไว้ค่อยมาเก็บรูท S ทีหลัง มันยาวแหละแต่ไม่เป็นไร สี่ทนได้ ตอนนี้เราได้ตัวยาในการระงับ หยุดยั้งเซลล์ที่ ถ้าฉีดไปปุ๊บก็สามารถทำให้กลับมาเป็นมนุษย์ปกติได้แล้วนะ ก็หวังว่าจะพอจำนวนคนแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย